สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อ๋อนี่กำลังจะทำยาที่ว่าจะแจก
ยาน้ำมันน้ำมันน้ำมันสมุนไพร
ทำน้ำมันเหรอครับพ่อ
ครับ
ทำกันแต่เช้าเลยนี่ผมว่าผมมาเช้าแล้วทำเช้าเลยเหรอ
เขาจะทำประมาณเก้าโมงถึงสองทุ่ม
ครับเป็นสมุนไพร
อ่านี่ตอนนี้
มี มีไพลมีขิงมีอะไรเงี้ยนะพ่อนะ
ไม่มีฮะ เป็นเป็นเป็นสมุนไพรเกี่ยวกับ
ผมมั่ว มั่วของแท้เลยผมดูไม่ออกเลยพ่อ
เกี่ยวกับคือพูดง่ายๆเกี่ยวกับไอยาด้านเส้นด้านเอ็น
อันนี้เนี่ย นี่อะไรครับพ่อ
ใคร
ไม่ใช่
อันนี้
กำลังงงอยู่ฮะ
อันนี้ทีมงานของเรา
ไม่ไอ้ผม
พ่อ
มหากำลัง
ม้ากำลัง
มหา
มหามหากำลังอ่า
มหากำลัง อ๋อ โอเคหลายอย่าง
หลายอย่าง
อันนี้มีขมิ้นแหละมีหัวไพลเหลืองๆแหละเอาแล้วเหรอเอาพ่อ
ผมจะเริ่มเทสมุนไพร
โอ้
ลงในหม้อทีละอย่าง
เอาแล้วครับอย่างแรกนี่คือ
เอ็นเหลืองนี่เกี่ยวกับพวกเอ็นพวกคอเอ็นเหลืองก็เรียกเอ็น
เอ็นเหลือง
อ่า
มหากำลัง
มหากำลังอ่า
โอ้โหสมุนไพรหลายอย่าง
อ่า หลายอย่างครับ
ครับ
อันนี้เราจะต้มทำแบบยานวดเหรอพ่อ
ยานวด
ยา
ยา
อย่างเดียว
นวดครับครับอ่ะยาอยู่เฉยครับ
นวดโอเคโอเค ผม
นี่ไม่เลย
นี่ผมเดินมาผมช่วยงานเลย
ครับ
โอเคมาถูกเวลามากอันนี้คืออะไรนะพี่ไผ่เหลืองเนี่ยพ่อก็เทลงไป
นางนางคำ
นางคำ
อ๋อนางคำอยู่นี่ มันมันมันจะปนเนี่ยคือคือ
เดี๋ยวพ่ออันนี้สูตรใครใครเป็นหัวหน้าหมอวันนี้
คนเตรียมก็คือผมคนทำก็คือผมแต่ว่าตัวสูตรยาคือตาเตียให้มา
เออ อ่าโอเคพ่อ
ครับ อ่ะต่อครับต่อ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 
เอาโอเคต่อต่อเอา
หัวร้อยรู
หัวร้อยลู
หัวร้อยรูโหนี่รูเยอะจริงๆเรานับกันก่อนไหมถ้าไม่ครบจะได้ไม่ใส่
เราเราต้องนับกันก่อน
หัวร้อยรูนี่เป็นประมาณนี้นะครับ
หัวร้อยรูช่วยเรื่องเอ็นพวกกระดูกพวกเส้นประสาทอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ก็เนี่ยมันมันจะจะอยู่ในลักษณะพวกนี้หมด
อ๋อ
ครับ
โอเค แต่ใส่ในสัดส่วนเรากำหนดมาตามสูตรยาอยู่แล้วอ๋อ
ใช่ครับ
ใส่เสร็จแล้วใส่อะไรต่อครับพี่
รอรอ
เดี๋ยว
รอก่อน
รอให้พระทำพิธี
อ๋อต้องมาทำพิธีด้วย
เดี๋ยวจะเชิญพระทำพิธี
เดี๋ยวเรารอพระก่อนพระมาทำพิธี โอเค
จาก
อันดับแรก ผมถามเพื่อความเป็นความรู้ของผมและความเข้าใจก่อนนะ
ครับ
พี่ตั้ม
ครับผม
ตอนแรกพี่ตั้มบอกว่ารอพระจะมาทำ
ครับ
พิธีผมนึกว่าพระสงฆ์
ไม่ใช่ไม่ใช่พระ
ร่างทรง
ไม่ใช่
สงฆ์ครับ
คือร่างทรงไงแต่แต่คนจีนก็เรียกพระ
ครับ ครับผม
อ๋อเป็นองค์ร่างทรง
ใช่ครับ
แล้วท่านเป็นเทพอะไรครับเมื่อกี้
เป็นเทพนาจา
คือเทพท่านมาเช็คความเรียบร้อยไม่ได้มา
อ่
ครับ
สวดอย่างเดียวมาเช็คความเรียบร้อยว่าสูตร
าว่าบางทีที่ตรงไหนที่ยังเอามาเติมได้อีก
ไหนขาดเติมได้
ใช่ครับ
แล้วมีฟาดแส้ด้วยตกใจมากเลย
ใช่เป็นการฟาดแส้เขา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 เรียกว่าเป็นการฟาดแส้คือประเพณีที่ว่าขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากบริเวณพื้นที่ครับคือออกไปอะไรประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ ออกไป อ๋อโอเคใช้เสียงดังเข้าสู้
ครับ คอมเสียงดังคอมไว้ก่อน
ครับงั้นระหว่างนี้ทำอะไรครับพ่อรอ
ก็แค่รอรอเดือด
รอเดือดก่อน
ตอนนี้เชิญได้เลยครับทานข้าวทานอะไรให้เรียบร้อยก่อน
เฮ้ย
ครับ เหมือนรู้ว่าหิว
พ่อบอกให้ไปทานข้าวก่อนได้เพราะอีกนานกว่าจะเดือดมีอะไรกินบ้างพ่อมีอะไรกินอร่อยอร่อยบ้างที่นี่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ สองสามชั่วโมงแรก ไปดูเลยมันมีหลายอย่าง
ไปดูได้เลย
ครับ
ครับเชิญครับ
ครับ
อร่อยไหมพี่ตั้มที่นี่
ไปเดี๋ยวต้องลงไปลองชิม
ลองชิม
อร่อยไม่อร่อยต้องไปลองชิม
เจอป้ายก่อนเจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มเป็นข้าวราดแกงคือทั้งวันน่ะและหลังสองทุ่มสองทุ่มถึงสี่ทุ่มมีข้าวต้ม
ครับตอนนี้ ยังได้อยู่ครับ เป็นข้าวต้มทรงเครื่อง
สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งเป็นข้าวต้มกุ้ยต่อ
เป็นข้าวต้มกุยเลี้ยงกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งวัน
อ่า
ครับ
มาเดี๋ยวตักเลยดีกว่า
ครับ
อันนี้เป็นแกงส้ม
วันนี้ แกงแกงส้มแกงส้ม
แกงส้มเจเหรอครับแม่
แกง
อ๋อเป็นเป็นโปรตีนเกษตร
ผัดถั่วงอก
ผัดถั่วงอกแล้วก็นั่นไงที่พ่อติ๊กบอกว่าต้องมากินคือน้ำพริกมะขาม
น้ำพริกมะขาม
นี่ทำกันตั้งแต่กี่โมงครับแม่ตีเลย ตีสามเลยเหรองั้นต้องกินให้อร่อยแม่อุตส่าห์ตื่นมาทำกับข้าวเมื่อกี้แม่บอกทำตั้งแต่เช้า
ใช่ทำตั้งแต่เช้าประมาณตีสี่ถึงตีห้า
เมนูซ้ำไหม
ไม่ซ้ำครับเมนูส่วนมากจะไม่ซ้ำช่วงเช้าก็จะเป็นผัดฟักทองใส่โปรตีนเกษตรพอช่วงเย็นปุ๊บผัดโปรตีนเกษตรใส่ฟักทอง
อ๋อ ครับ ค่ำๆก็จะเป็นข้าวต้มกุ้ยใส่โปรตีนเกษตรและฟักทองที่เหลือตั้งแต่เช้าแล้วเย็น
แล้วก็ ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นมีเมนูหลากหลายสลับสลับหมุนเวียนกันไป
เมนู อ๋อโอเค แปลว่าตลอดเก้าวันนี้ใครแวะเวียนผ่านมาแถวนี้แวะเข้ามากินได้ตลอด
ใช่ครับแวะกินได้ตลอดเลย
ผมมาอยู่นี่ สามสี่ วันเดี๋ยวผมก็มากินด้วยถือว่ามาช่วยงานเนาะแต่ตอนนี้ขอกินก่อน
ใช่ ครับ ใช่ครับ ได้ครับโอเคครับ
อ่าเพราะเดี๋ยวต้องไปใช้แรงเยอะนะฮะ
ครับ
กินก่อน ผัดถั่วงอกแกงส้มและน้ำพริกมะขาม อืม อร่อย